แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
จำไว้นะถ้าแพ้นะมึงติดคุกยาวนะมึงยัดยามึงแน่ไอ้เหี้ย
เรื่องน้ำหนักกูเต็มกูเตรียมมาแล้ว
โอเค
ถ้าเลย
มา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 
แพ้แล้วคุก12 ชั่วโมงนุ้ยกูบอกก่อน
แพ้แล้วนอนคุกเว้ย
เป็นกระเป๋ามันก็ยัดได้เหรอ
ได้ครับ
ปล้นยัดไง
เท่าเทียมครับเท่าเทียมครับเท่าเทียมครับทุกคน
ไม่
มีใครนั่นเท่าเทียมครับตรงนี้
อะไรนี่
ไม่มีลงไม่มีเดือนครับเท่าเทียมครับ
ใจตัวเองจะได้ไม่ดูเป็นคนเลือนมากใช่ไหม
เท่าเทียมเท่าเทียมครับครับเท่าเทียมครับ
เอายังเอายัง
เอาแล้วเอาแล้วเนี่ยรอดันมา
อุ้ย
เขาไม่ดันมาเหรอวะเฮีย
เขาจะยึดรถไงเขายึดรถชุบไง
แล้วขยับรถไปใกล้ๆไหม
เรากลัวไหมถามแค่นั้นแหละเราแพ้เราไม่ได้เสียอะไรเว้ยวัดเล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 ย
ไม้ไม้ไม้เยอะไม้เยอะไม้ไม้เยอะไม้เยอะเล่นไม้เยอะ
เฮ้ยมันทับโซนบ้านมันเลยนะมันชุบอ่ะ
ทับโซนไปเลยเออทับโซนเลยสวยไปเสียบ้านไอ้เหี้ย
ทับโซนไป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 ทับขวาขวาทับโซนไปทับโซนไปทับโซนไป
ชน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 สายด้วยรับสายด้วยรับหลังด้วยรับหลังด้วย
กูไปออกกูไปกลาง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 โดนทิ้ง
เฮ้ยเพื่อนด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ็ดดูเพื่อนด้วยเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันมาเล่นบ้านเขามาเล่นบ้านเขามาเล่นบ้านเขาเพื่อนมาเล่นบ้านเขาเฮ้ยเพื่อนมาเล่นบ้านเขาเลย
เล่นมาเขาเล่นมาเขาเล่นมาเขาดันไปดิดันไปดิดันไปดิ
เล่นบ้านเล่นบ้าน
มาด้วยดูเขามาด้วย
ไม่เป็นตัวชุบด้วย
ค่อยๆรีค่อยๆรีค่อยๆรี
ไม้กูโคตรเหี้ยเลยไม้ผมเนี่ย
เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบกลับมารีในบ้านกลับมารีบ้าน
เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมาเล่นเยอะๆดี
ชูเพื่อนดีมึงกักศพมันด้วย
กลับมารีบ้านตัวเองไหวไหวไหว
ยึดมายัง
เฮ้ยมันเอาไปเพื่อนมาชุบบ้านไล่ปิดหน่อยไล่ปิดหน่อย
ไอ้จูเก็บที่คมหน่อยพี่
ไปชุบเพื่อนดิไกลๆอ่ะ
คมหน่อย
ไว้หน่อยไอ้เด้อเสียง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 อยู่ใส
เฮ้ยเขาอยู่ตรงบ้านเขาเยอะ อยู่ตรงบ้านเขาเยอะตรงรถอะมาหน่อย
เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว
คำพูดใดวาจาใดพูดไปไม่สุภาพขอไปทุกคนนะที่นี้ด้วยนะครับ
ไอ้ครบไปไหนครบไปไหนอย่าไปชุบอย่าไปชุบอย่าไปชุบอย่าเคลียร์ศพหน่อยบอกเพื่อนเคลียร์ศพหน่อยบอกเพื่อนเคลียร์ศพหน่อยบอกเพื่อน
คำพูดใดวาจาใดพูดไปไม่สุภาพขอไปทุกคนนะที่นี้ด้วยนะขอไปทุกคนนะที่นี้ด้วย ขอไปทุกคนนะที่นี้ด้วยขอไปทุกคนนะที่นี้ด้วยไอ้สัตว์เฮ้ยเอ้ย
อยู่รถเขียวหลังรถเขียว
ขอไปทุกคนหน้าที่นี้ด้วยสัตว์
สวยเหี้ย
ขอไปทุกคนหน้าที่นี้ด้วยนะครับผม
นอนกองหมดแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
ใครว่าง
ไม่พูดหรองงยังเข้าใจยังโลหนึ่งคืออะไรเข้าใจยังไอ้สัตว์มึงเข้าใจยัง
เข้าใจยังเข้าใจยังครับ
เข้าใจยังเหรอ
ได้ทุกตัวครับได้ทุกตัวในเคเคทาวกูได้ทุกตัวครับได้ทุกตัว
หนึ่งเข้าปากหลามหลบไม้บวกหนึ่งเข้าปากหลามหลบเข้า
ในเคเคทาวกูได้ทุกตัวมึงนัดแก๊งมาเลยนะครับ
ปากหลามหลบปากหลามหลบ
เพื่อนเจอศพออกมา
เข้าวอด้วย กายหัวม่วงเกิด
ในเคเคทาวในเคเคทาวกูได้ทุกตัวนะครับในเคเคทาวกูได้ทุกตัวนะครับ
ชิลมากชิลมากชิลมาก
ไหนไหนไหนตัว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 ไหนบอกกูของเยอะครับในเคเคทาวกูได้ทุกตัวนัดได้ครับผมไอสัตว์เหี้ย
tier 3คุณราชานะครับแต่ tier 4พวกมึง
ชิลจังชิลจังไหนครับ
ไว้
คือโดยธรรมชาติ